ครับราคาบิตคอยน์วันนี้ก็วันที่ สิบเจ็ดเนาะ บี ที ซี ลงมาเหลือห้า ห้าแสนเก้าหมื่นนะครับ อีเทเรียมลงมา สี่หมื่นสามพัน ครับ Bitkub อยู่ที่ห้าสิบห้าครับ เป๋าตังเรา ก็ลดลงมาเยอะเหมือนกันครับ แปดพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด บาทครับ เหรียญเราก็ลงมามาก นี่ก็จะมา LUNA ก็ ลงมาเยอะเหมือนกันครับ เหรียญหลายๆเหรียญลงมา นี่เรา ตั้งซื้อ LUNA ไว้ที่ หกสี่ก็ลงมารับไปเรียบร้อยนะครับ ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์หกสี่ ครับ ดูซิว่า LUNA เราจะมีอยู่ทั้งหมดกี่เหรียญนะครับ ก่อนล่มสลาย LUNA ก็ขึ้นสูงสุดไปถึงหนึ่งร้อย ยี่สิบดอลลาร์นะครับ เรามีเหรียญ LUNA อยู่ สองแสน สองพันหกร้อยหกสิบ เหรียญเหรียญ สำหรับเหรียญ LUNA นี่ เกิดกลับไปได้นะครับ ที่ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ก็ ถือว่าสุดยอดนะครับผม เอาแค่สิบดอลลาร์ก็พอนะครับ สิบดอลลาร์สมมติว่าเราตั้งขาย LUNA ที่เหรียญ สองแสนกว่าเหรียญนะครับ แล้วก็สิบดอลลาร์สิบดอลลาร์ก็ตอนนี้เงินบาทก็อยู่ที่ประมาณสามสิบห้านะครับ ก็สิบดอลลาร์ก็สามร้อยห้าสิบ เมื่อว่าเราตั้งขายที่ ไว้ที่ ราคาต่อ LUNA สามร้อยห้าสิบบาทก็ เงินที่เราจะได้รับก็ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านเจ็ดสิบเจ็ดสิบกว่าล้านนะครับผม เจ็ดสิบกว่าล้านบาท ถ้ามันขึ้นไปแค่สิบดอลลาร์นะครับ อันนี้ก็ หุ้นนี่สิบปีขึ้นไปจะขึ้นไปทำไฮสูงสุด ส่วนคริปโตนี่ประมาณสี่ปีนะครับ เราก็จะรอลองดูว่าจะทำได้ไหมอันนี้เงินที่เราซื้อก็ยอมรับความเสี่ยงได้ครับพร้อมจะสูญหายไปตอนนี้กระดานเทรดก็มีการ ล่มอย่าง เอฟ ที เอ็กซ์ แล้วนักลงทุนก็แห่เงินถอนเงินกันเยอะมากนะครับผม นี้ก็ตลาดก็เริ่มลงมาอย่างมากเหมือนกัน เราต้องยอมรับความเสี่ยงด้วยตัวเองนะครับเงินเป็นเงินของเรานะครับผม เราจะซื้อจะขายก็ ใช้วิจารณญาณด้วยตนเองนะครับ อย่าไปเชื่อใครนะผม เชื่อตนเองเป็นเงินของท่าน อันนี้เราก็เข้ามาศึกษาโลกคริปโต นะครับ เพื่อเรียนรู้นะครับ ยังไม่ ได้เก่งอะไรนะครับ เขาบอกว่าคนที่สามารถ ชนะตลาดได้ก็มีอยู่ ในร้อยคนก็มีประมาณห้าคนครับ หมายถึงว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะไม่สามารถทนในตลาดได้นะครับ ชนะตลาดได้ประมาณ ห้าคนหรือสามคนนะครับต่อร้อยคนนะครับประมาณนี้นะครับ เราก็ ลองดูว่าเราจะทำการ ทำกำไรจากตลาดคริปโตได้หรือเปล่านะครับผมครับถ้าคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ครับผมขอบคุณครับ